รวมรถมือ 2 JK ค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินนำเสนอให้ท่านชมกับรถเก๋งมือสองค่ะ เป็น Eco Car รุ่นหนึ่งที่ประหยัดมากๆเลยนะคะทุกท่าน Nissan Almera ค่ะ 1.2 ปี 2012 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกติสมบูรณ์ดี พวงมาลัยเป็น power ค่ะ รถมือเดียวนะคะ คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 113,000 บาท หรือสำหรับท่านใดต้องการผ่อนต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาเงินผ่อน 143,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ สภาพของตัวรถนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมประตูเดิมค่ะ ไม่แก๊สนะคะ ภายในสวยๆ คอนโซลสวย เบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ มีเล่มมีเอกสารครบนะคะ รถอยู่โคราชนะคะทุกท่านคันนี้ สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนก็ตามนะคะ ท่านสามารถคุยเจรจาคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ